จอสว่างแล้วมันแสบตานะครับผมก็ชอบจอดำๆผมก็เปลี่ยนนะครับธีมขอเป็นธีมสี black คราวนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดเอกสารของเราเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับก็คือต้องการที่จะตรวจสอบ version นะครับก็คือเหมือนกันทุกโปรแกรมในชุด Office นะครับ มาที่ไฟล์นะครับไปด้วยความรวดเร็วนะครับมาที่ไฟล์ เลือก Account นะครับหรือบัญชี นะครับไฟล์เลือก Account นะครับก็จะมีหน้าตาเหมือนเดิมเหมือนกับตัว Excel ครั้งที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ใช้เป็นตัว 365 นะครับงั้นเดี๋ยวก็จะมาดูว่าเอ๊ะหน้าตาของ 365 เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเมื่อเทียบกับหน้าตาของ version แต่ละตัวนะครับ คราวนี้นะครับพอเราทำการเปิดเข้ามาสู่หน้าต่างของตัว เอกสาร Word นะครับ อันนี้เป็นตัว 365 ที่ผมใช้เนี่ยนะครับก็คือปกติ ผมชอบใช้โทน อึมครึมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันดูแล้วมันสบายตานะครับคือตรงนี้เราสามารถทำการเปลี่ยนโทนได้ นะครับก็คือมาที่ไฟล์นะครับมาที่ไฟล์ เลือกตรง Account นะครับ มันจะเป็นตัวธีม นะครับOffice Theme นะครับหรือ Office Background เนี่ยสามารถจะเลือกได้นะครับผมเลือกเป็น Office Theme ที่เป็น Black นะครับก็จะเป็นหน้าจอดำๆถ้าผมเปลี่ยนมาเป็น Colorful นะครับคลิกปุ๊บก็จะเป็นสีสันสวยงาม นะครับพอเราทำการ back กลับไปหน้าตา Word ก็จะเป็นสว่างๆนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือมันก็รู้สึกว่า จอสว่างแล้วมันแสบตานะครับผมก็ชอบจอดำๆเป็นก็ขออนุญาตกลับไปที่ธีมเดิมนะครับ ผมก็เปลี่ยนนะครับธีมขอเป็นธีมสี black เหมือนเดิม